อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาพบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กับคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอ่ะก่อนที่เราจะเรียนครูจะทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนสัปดาห์แรกเลยค่ะ สัปดาห์แรกคุณครูให้เราทำแผนผังใช่ไหมคะอ่ะแผนผังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะอ่าแบ่งเป็นสามด้วยกันหนึ่งคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์สองทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สามจิตวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะส่วนคาบที่สองหรือว่าสัปดาห์ที่สองนั้นคุณครูให้เราทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะเกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่มีห้าขั้นตอนด้วยกันก็คือระบุปัญหาตั้งสมมติฐานรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและก็สรุปผลโดยที่ครูให้เราทำแบบฝึกหัดโดยที่เราเติมช่องว่างใช่ไหมคะอ่ะส่วนสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อ่ะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองขั้นด้วยกัน อ่ะขั้นที่หนึ่งก็คือ ขั้นพื้นฐานจะมีแปดทักษะ ส่วนขั้นที่สองก็คือขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมจะมีหกทักษะนะคะ เรามารู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานกันก่อนเลยค่ะแปดทักษะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ทักษะการสังเกตใช่ไหมคะอ่าทักษะการสังเกตก็คือเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้หลายอย่างร่วมกันได้แก่อะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นและผิวกายของเราใช่ไหมคะสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเสียงอันนี้เป็นเสียงอะไรเราก็ใช้หูในการฟังใช่ไหมคะอันนี้คือทักษะการสังเกตต่อไปสอง ทักษะการจำแนกประเภทอ่าเป็นการแบ่งพวกหรือว่าการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆสมมุติว่าเราจะแบ่งกลุ่มของเสื้อใช่ไหมคะอ่าเสื้อผ้าของเรา เสื้อผ้าที่สะอาดกับเสื้อผ้าที่สกปรกเราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มสะอาดกับสกปรกเรารู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเสื้อที่สะอาดอันนี้คือเสื้อที่สกปรกโดยที่เราสังเกตอ่าเราสังเกตจากอะไรได้บ้างอ่าดูกับตาว่าเสื้อที่สะอาดก็จะสะอาดส่วนเสื้อสกปรกก็จะมีรอยเปื้อนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วใช้ จมูกในการดมกลิ่น ถ้าเสื้อที่สะอาดก็จะมีกลิ่นหอม แต่ถ้าเสื้อที่สกปรกก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ อันนี้คือการจำแนกประเภท ต่อไป สาม ทักษะการวัด อ่า ทักษะการวัดก็คือเป็นการเลือกและการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อหาค่าของสิ่งต่างๆ อ่า สมมุติว่าเราจะวัดสมุดหรือว่าหนังสือ เราจะใช้ไม้บรรทัดในการวัด แต่ถ้าเราจะวัดรอบเอวของเรา เราจะใช้สายวัดในการวัดนะคะ แต่ถ้าเราจะวัดอุณหภูมิของอากาศหรือว่าของสารต่างๆ เราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดค่าใช่ไหมคะ อันนี้คือทักษะการวัด ต่อไป สี่ ทักษะการใช้จำนวน อ่า ทักษะการใช้จำนวน สมมุติว่าเราทำการทดลอง อ่ะ เราใส่น้ำลงไปในบิ๊กเกอร์ ใบที่หนึ่งกับใบที่สอง เรายังไม่รู้ว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ โดยที่เราใส่ใบที่หนึ่งปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใบที่สองปริมาตรห้าสิบมิลลิลิตร จากนั้นให้เราเทใบที่หนึ่งกับใบที่สองรวมกัน อ่ะ เราก็สรุปได้ว่าใบที่หนึ่งกับใบที่สองรวมกันก็คือเอามาบวกกันก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้คือทักษะการใช้จำนวนนะคะ ต่อไป ห้า ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา อ่ะ ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาก็คือเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครองเมื่อเวลาผ่านไป ต่อไป ข้อที่หก อ่า ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล โดยที่เราทำการทดลองแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะรวบรวมข้อมูลโดยวิธีต่างๆ เช่น ทำเป็นแผนภาพ แผนภูมิ ตาราง หรือว่าทำเป็นกราฟ เพื่อบรรยายให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไป เจ็ด ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล อ่า ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลก็คือเป็นการใช้ความคิดเห็นจากความรู้หรือประสบการณ์เดิม เพื่ออธิบายข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล สุดท้าย แปด ทักษะการพยากรณ์ อ่า ทักษะการพยากรณ์ก็คือเป็นการคาดคะเนผลลัพธ์ของปรากฏการณ์หรือสถานการณ์ อ่า สมมุติว่าเราดูบนท้องฟ้าวันนี้มืดใช่ไหมคะ เราก็จะคาดคะเน เราก็จะเดาว่าวันนี้น่าจะฝนตกนะ อ่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าการอะไรคะ การพยากรณ์ อ่ะ อันนี้คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะ มีแปดทักษะ ต่อไป อ่าอันนี้จะเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมจะมีหกทักษะด้วยกันนะคะอ่ามาดูหนึ่ง ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร อ่าทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรก็คือเป็นการกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมที่ต้องควบคุมไว้ให้คงที่ สอง ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปก็คือเป็นการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน อ่ะเช่นการตีความหมายก็คือการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ เช่นโดยการสังเกตหรือว่าใช้ตัวเลขแต่ถ้าการลงข้อสรุปก็คือการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการสังเกตการสำรวจหรือว่าการทดลอง ต่อไป สาม ทักษะการทดลอง อ่าทักษะการทดลองก็คืออ่าทักษะการทดลองจะประกอบไปด้วยสามขั้นด้วยกันก็คือการออกแบบการปฏิบัติการทดลองและก็บันทึกผลการทดลอง ต่อไป สี่ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก็คือเป็นการกำหนดความหมายและขอบเขตของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสมมติฐานหรือเกี่ยวข้องกับการทดลองนะคะ ต่อไป ห้า ทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะการตั้งสมมติฐานก็คือเป็นการคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลองอ่ะตัวอย่างก็คือ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะเช่นตัวอย่างก็คือสมมุติว่า อ่ะสมมุติว่าเราจะทำการทดลอง อ่าเราจะทำการทดลองว่า อ่าถ้าเกิดว่าเรานำ อ่าน้ำตาลกับเกลืออ่าน้ำตาลกับเกลือผสมกันจะมีรสชาติเป็นแบบไหน อ่าเราก็ตั้งสมมติฐานล่วงหน้าว่าน่าจะมี รสชาติหวานแต่ว่าเรายังไม่รู้คำตอบว่าหวานหรือว่าเค็มเราจะต้องทดลองก่อนอันนี้คือทักษะการตั้งสมมติฐานต่อไป หก ทักษะการสร้างแบบจำลอง ก็คือเป็นการสร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ที่ศึกษาหรือว่าที่เราสนใจ จะทำเป็นรูปภาพก็ได้สิ่งประดิษฐ์ก็ได้ชิ้นงานก็ได้ สมมุติว่าเราจะทำ เราจะจำลองระบบสุริยะ เราจะทำกับดินน้ำมันก็ได้ เราทำขึ้นมา อันนี้จะเรียกว่าทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมนะคะ จะมีหกทักษะด้วยกันนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อ่า ก่อนที่เราอ่าก่อนที่เราจะจะเรียนจบ ครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อ่าเรามาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้วให้นักเรียนกดลิงก์ใต้เม้นต์เพื่อทำแบบฝึกหัด อ่าก็คือคุณครูจะส่งวิดีโอใช่ไหมคะ คุณครูจะใส่วิดีโอลงไปในเฟซของจสวป ห้า จากนั้นคุณครูจะใส่ลิงก์ ใต้วิดีโอเพื่อให้เราทำแบบฝึกหัด ใครที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืม เม้นชื่อนามสกุลชั้นป ห้าทับหนึ่งหรือว่าทับสองด้วยนะคะว่าเราทำเสร็จแล้วแบบฝึกหัด ดังนั้นวันนี้นักเรียนก็คือไม่ต้องทำลงในสมุดนะ ก็คือให้เราไปทำแบบฝึกหัดในลิงก์ที่ครูให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์